สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่ร่องก่อของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับมาดูบรรยากาศของการปลูกป่านะครับ3 ล้านกล้า แล้วก็ศาสนาค้ำพยุงนะครับซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วก็ไทยทีวีสีช่อง 3นะครับและตอนนี้ครับด้านข้างของผมนะครับก็จะมีท่านรองอธิการบดีแล้วก็นักศึกษานะครับบุคลากรนะครับกำลังนั่งอยู่ที่รถซาเล้งเพื่อที่จะเตรียมไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับท่านรองอธิการบดีท่านอาจารย์ตรีเนตรสารพงศ์นะครับอยู่กับผมตรงนี้นะครับอาจารย์ครับเป็นไงครับในส่วนของการเตรียมความพร้อมปลูกป่าในครั้งนี้ครับ
วันนี้ จริงๆ แทบจะไม่ต้องเตรียมอะไรเลยครับเพราะว่าเราพร้อมครับ
ครับ
เรามีกล้าไม้นะครับเรามีพื้นที่ครับแล้วเรามีบุคลากรที่มีความรักต่อธรรมชาติอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถามถึงการเตรียมความพร้อมเนี่ยนะครับยิ่งเรามีบุคลากรอย่างพี่สุพัฒน์นะครับอย่างนี่ครับระดับศิลปิน
พี่วิเชียร
พี่วิเชียรของเรานะครับ แล้วก็นี่เลยฮะคนนี้เลยฮะขอกล้องดูคนนี้นิดหนึ่งครับโอ้นักประชาสัมพันธ์ครับคนนี้ท่านคงรู้จักกันดี
อ๋อ อ๋อครับผมเองครับ
นะครับแล้วก็ส่วนนักศึกษานะครับก็มาดูพื้นที่ที่เขาจะ วันข้างหน้าที่เวลาไม้เหล่านี้ใหญ่นะครับอีก40 ปีเขาจะมาแอบตัดไม้ที่ไหนเนี่ยนะครับเขาก็ มาดูไปแล้วนะเอามาปลูกแล้วนะครับ เป็นไงฮะวันนี้ปลูกต้นไม้
ก็ดีครับ ได้
ได้ต้นไม้
ความ
เพื่อนบรรยากาศดีๆ
ครับ
เป็นไงบรรยากาศดีไหมฮะ
ดีครับ
พี่สุพัฒน์นะครับฝากอะไรถึงการดูแลต้นไม้ครับ
ธรรมชาติ ฝากด้วยนะครับทุกท่านนะครับที่ปลูกวันนี้นะครับต้นไม้ที่เราปลูกต้นพยุงทั้งหมด 2,000 ต้นนะครับแล้วก็เอกมหาชัยนะครับรอบบริเวณร่องก่อนะครับอีก3 ปีเรามาดูนะครับต้นไม้ของเราจะโตประมาณไม่เกินเกือบ2 เมตรนะครับให้ทุกท่านดูแลรักษาช่วยกันนะครับครับขอบคุณครับ
ครับ
หมายความว่าปลูกกันแค่ ไม่กี่นาทีแต่ดูแล
ครับ
นี่คือเป็นปีเป็นคือตลอดชีวิตพูด
เป็นปี ครับผม
ครับ
ง่ายๆนะครับ
เอาละครับตอนนี้ด้านหลังนู้นจะเป็นรถรางนะครับที่ให้บริการไปปลูกต้นไม้เดี๋ยวอาจารย์เราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับขึ้นรถได้ไหมครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมพาไปปลูกต้นไม้กันครับ
เดี๋ยวให้ท่าน ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย
เลยครับ
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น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 หาวิธีขึ้นย่อง มา
อ้าวยกมือนะครับยกมือหน่อยยกมือหน่อย
เอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปดู
อ้าว
พื้นที่ปลูกป่านะครับซึ่งตอนนี้ก็ปลูกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ
มือหน่อย
โอ้โห นี่ครับต้นไม้นะครับที่ปลูก
ดูสสหน่อย กลุ่มสส ไม่ใช่สมาชิกครับกลุ่มเสียเส้น
โอ้โห พื้นที่ของเราเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักมากครับ
ตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปดูบริเวณรอบร่องก่อนะครับซึ่งเรา ได้ทำการปลูกไปแล้วจำนวน 2,000 ต้นนะ โดยนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีชุมชนแล้วก็ เครือข่ายพันธมิตรของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีและที่สำคัญที่สุดครับช่อง 3 ครับ
เร่งมือหน่อยครับเร่งมือหน่อย คนจะปลูกแล้วครับคนจะปลูกแล้ว
ตรงนั้นก็เป็นพื้นที่ปลูกใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับโอเคครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปได้ครับไปได้ไปได้
สวยงามมากครับ พื้นที่ปลูกนี้ พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่สุพัฒน์
พื้นที่ทั้งหมดใช่ไหมครับที่จะไปเนี่ยฮะสองข้างทางก็คือประมาณ800 เมตรนะครับ แล้วปลูกต้นไม้
อ๋อ
ระหว่างแถวนะครับ2 เมตรนะครับระหว่างต้น2 เมตรนะครับยาวตลอดแนวเลยนะครับ
โอเค
ต้นไม้ประมาณ 1,200 ต้นนะครับบริเวณช่วงนี้นะครับ ถึงคณะเกษตรนะครับสำนักงานไร่ฝึกประมาณ800 เมตรนะครับ
โอเคเลย เยี่ยมมากครับ เราจะแซงโค้งเลยนะครับ โอ้มุมนี้สวย โอ้โห แซงซ้ายเลยครับ โอ้โหแซงแล้วครับแซงแล้วครับแซงแล้วครับว้าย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พี่เพลินยืน
ดึงหน่อยดึงหน่อยดึงหน่อย
พี่เพลินไปถ่ายบนรถนั่นหน่อยไหม
เกือบตกน้ำแล้วครับ โอ้โหภาพกีฬามันๆครับ
เอาขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพากลับไปส่งที่เดิม
กลับคืนนะครับ ไปขึ้นไป น่าจะตกน้ำได้เมื่อกี้
ไอ้พวกกำลังมันโดนเลยอ่ะ มาหำขึ้นมา
มันใจดึงไว้เลยเว้ยเนี่ย
โอเคครับ กลับทางไหนครับนี่
กลับวนนู่นเลยพี่
ซ้ายซ้าย
บ้าโถที่พ่อไก่บ่ ไก่ตรงตั้ง
โอ้ท้องฟ้าสวยมาก
เออ